เพราะพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของชาวราศีธนู เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และเป็นคนไม่ยอมคน ที่จริงแล้วบางปัญหาคุณไม่ยอมหรอก แต่พอคุณคิดถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ถ้าการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักส่งผลร้ายมากกว่าผลดี แล้วทำให้คุณเสียผลประโยชน์ คุณต้องกดอารมณ์ข่มความรู้สึกโกรธลง เพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองไว้ ราศีธนูอยากจะบอกว่าการควบคุมสถานการณ์ การควบคุมจิตใจ กับการอยู่ท่ามกลางปัญหาไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งกว่าที่คุณจะทำได้แบบนี้ คุณเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆ มานักต่อนักแล้ว ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัว ติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้นะคะ หากพอใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดของคุณ หรือเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarottt Horo ด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาคลิปจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่หากสนใจคลิปนี้ชมเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีธนู เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู เรื่องมีอยู่ว่า สำหรับราศีธนูที่เคยมีปัญหา เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับคนรัก ถ้าปัจจุบันคุณยังไม่ร้างลาเลิกรา ทุกวันนี้คุณตกผลึกในใจได้ว่า ทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ พยายามควบคุมสถานการณ์ ไม่ให้เกิดการบาดหมางใจกันมากขึ้น โดยพยายามมองข้ามปัญหาไปให้ได้ แม้ว่าทุกวันนี้ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้แต่ก็อย่าไปกวนน้ำให้ขุ่น อย่าปล่อยให้ปัญหามันรุนแรงลุกลามบานปลายใหญ่โต เดี๋ยวจะควบคุมไม่ได้ เพราะถึงอย่างไรยังไม่ล้างลาเลิกรากัน ก็ควรที่จะอยู่ด้วยกันดีๆ อย่างน้อยก็ทำให้คุณไม่ปวดหัว ไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อน เมื่อคุณตระหนักได้ดังนี้ คุณจึงพยายามจัดระเบียบชีวิตให้สอดคล้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเมื่อยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ คุณก็ยังเผชิญปัญหาอยู่เหมือนเดิม การที่คุณจะผ่านไปได้แต่ละวัน แน่นอนว่าคุณต้องมี อี คิว สูง หมายถึงความฉลาดทางด้านอารมณ์ ทุกครั้งเวลามีเรื่องหนักใจ
คุณพยายามไตร่ตรองตึกตรอง คิดอย่างละเอียดถี่ถ้วน ถึงผลได้ผลเสีย ถ้าเรื่องไหนคุณคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ ที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับคนรัก คุณก็จะอดเอาทนเอาค่ะ พยายามทำใจ พยายามมองข้ามไป การที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของชาวราศีธนู เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และเป็นคนไม่ยอมคน ที่จริงแล้วบางปัญหาคุณไม่ยอมหรอก แต่พอคุณคิดถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ถ้าการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักส่งผลร้ายมากกว่าผลดี แล้วทำให้คุณเสียผลประโยชน์ คุณต้องกดอารมณ์ข่มความรู้สึกโกรธลง เพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองไว้ ราศีธนูอยากจะบอกว่าการควบคุมสถานการณ์ การควบคุมจิตใจ กับการอยู่ท่ามกลางปัญหาไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งกว่าที่คุณจะทำได้แบบนี้ คุณเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆ มานักต่อนักแล้ว ซึ่งคุณได้บทเรียนว่าตราบใดถ้ายังไม่เลิก จงอย่าผลักไสให้สถานการณ์มันเลวร้าย เพราะคุณจะเสียเปรียบเขาดังนั้นทุกวันนี้ราศีธนูจึงต่อสู้กับปัญหาด้วยการมีสติสัมปชัญญะเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ ดังนั้นจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า เมื่อก่อนนี้ราศีธนูบางคนอาจไม่เคยยอมคนรักเลย ทุกครั้งที่คนรักสร้างปัญหา คุณจะพยายามหาทางจัดการสั่งสอนให้เขาได้รู้ ผิดชอบชั่วดีอะไรควรอะไรไม่ควร สิ่งสำคัญที่สุดต้องการเบรกคนรักให้รู้ว่า อย่ามาทำให้ฉันเสียใจ แต่การที่คุณทำแบบนั้น คุณใส่อารมณ์ลงไปด้วย บางทีเผลอวีนเหวี่ยง แสดงพฤติกรรมก้าวร้าว ก็ส่งผลทำให้คุณกับคนรักบาดหมางใจกัน การบาดหมางใจกันเป็นพลังงานด้านลบ และบั่นทอนจิตใจทำให้อยู่ร่วมกันแล้วไม่มีความสุข เมื่อคุณมีประสบการณ์เลวร้ายมาเป็นบทเรียนสอนใจ ถ้าคุณยังไม่ล้างลาเลิกรา คุณควรมีสติสัมปชัญญะให้มากกว่าเมื่อก่อน และพยายามควบคุมสถานการณ์ อย่าปล่อยให้ปัญหามันรุนแรง ลุกลามบานปลายใหญ่โตไปมากกว่าเดิม และสำคัญที่สุด คุณจะรอให้คนรักมาเคลียร์ปัญหากับคุณ รอไปเถอะ ถ้าคิดแบบนี้ปัญหาไม่จบ ถ้าหากว่าคนรักเป็นคนประเภท ไม่มีวุฒิภาวะ เวลาหยิบยกเอาปัญหามาพูดคุยกับคนรัก อุตส่าห์หวังว่าจะปรับความเข้าใจกัน เขามักตัดบทไม่ยอมพูดคุยด้วย ปล่อยให้คุณจมอยู่กับปัญหาคนเดียว คุณจึงบรรลุกับปัญหาว่า แท้ที่จริงแล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่คุณ ถ้าหากว่าคุณพึ่งคนรักไม่ได้แล้วล่ะก็ คุณต้องพึ่งตัวเองดังนั้นทุกวันนี้ราศีธนูทำจิตใจให้เข้มแข็งและกล้าหาญ ยอมจบปัญหาทุกอย่างที่ตัวเอง โดยการที่หยุดคิดหยุดพูดถึง ทุกวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักก็ยังพออยู่ด้วยกันได้ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ราศีธนูรู้ดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักไม่ได้มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนแล้วเราไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแล้วแต่ทุกวันนี้ที่ยังอยู่ด้วยกันอาจเป็นเพราะด้วยเหตุผลความจำเป็นบางอย่างในการดำรงชีวิตอาทิราศีธนูบางคนที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วคุณจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์เอาไว้เพื่อดำรงไว้ของความเป็นครอบครัวยิ่งถ้าหากว่าคุณมีลูกยิ่งเป็นเหตุผลสำคัญทำให้คุณไม่ร้างลาเลิกราแต่ใจน้อยๆของคุณก็มีเลือดมีเนื้อทุกครั้งเวลาคุณคิดถึงปมประเด็นปัญหาคุณรู้สึกสงสารตัวเองมากที่ต้องทนอยู่กับปัญหาทุกเมื่อเชื่อวันในเมื่อว่าทุกวันนี้คุณกับคนรักไม่ได้รักกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วถ้าหากว่าราศีธนูที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วแทบจะไม่หลงเหลือความสัมพันธ์ของการเป็นสามีภรรยากันเรียกได้ว่าทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่โดยอยู่ในสถานะเป็นพ่อของลูกหรือเป็นแม่ของลูกเพื่อให้ลูกได้รับความอบอุ่นเมื่อไม่มีความสัมพันธ์ในรูปแบบสามีภรรยาแล้วคุณก็พึ่งพาอาศัยเขาไม่ได้เขาไม่รับรู้ว่าคุณจะเป็นจะตายอย่างไรในทุกๆวันเขาเพียงแค่รับผิดชอบหน้าที่ของเขาเมื่อคุณตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ก็รู้สึกน้อยใจประเภทว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีและสุดท้ายชาวราศีธนูคะถ้าหากว่าเรื่องราวที่บาดหมางใจกันเกี่ยวข้องกับการนอกใจมีมือที่สามทุกวันนี้คุณยังคงอยู่กับปัญหานี้ยังไม่หลุดพ้นทั้งที่คุณอยากจะเคลียร์ปัญหานี้กับคนรักให้มันจบๆไปซะแต่จนแล้วจนรอดก็ยังเคลียร์ปัญหานี้ไม่ได้ที่ผ่านมาเรื่องนี้อาจเป็นสาเหตุทำให้คุณกับคนรักเคยทะเลาะกันอย่างหนักจนถึงขั้นแทบจะร้างลาเลิกรากันเพราะใครเล่าจะทำใจได้หลังจากที่คุณมีประสบการณ์เลวร้ายและมีบทเรียนสอนใจแล้วคุณจึงบรรลุกับปัญหาว่าถ้าคุณเอาแต่อารมณ์วีนเหวี่ยงจะทำให้คุณเป็นปีศาจยิ่งจะเข้าทางมือที่สามฉะนั้นก็อย่าทำคุณจึงนิ่งเงียบเพื่อรอวันของคุณในไม่ช้าวันของคุณจะมาถึงให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะถ้าหากว่าราศีธนูบางคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าแต่อาจมีปัญหากับคนรักเรื่องหนี้สินคุณร่วมเป็นหนี้เป็นสินกับคนรักอย่างทุกข์ทรมานแต่ในไม่ช้าคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ค่ะเพราะเวลาของคุณมาถึงแล้วแต่ในการที่จะเคลียร์ปัญหานั้นคุณต้องค่อยๆพูดกับคนรักนะคะแม้ว่าถึงเวลาของคุณแล้วเป็นวันของคุณแล้วแต่ถ้ายังเคลียร์ปัญหาไม่ได้ทั้งหมดก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปทีละนิดทีละนิดค่ะด้วยความรอบคอบเพราะไพ่ที่อยู่ในมืออาจารย์ใบนี้ซึ่งเป็นใบสุดท้ายมีความหมายว่าคุณจะต้องละเอียดรอบคอบการเคลียร์ปัญหาครั้งนี้ขึ้นอยู่กับการดำรงชีวิตจริงของชาวราศีธนูแต่ละคนนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีธนูว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีธนู Passion ไพ่ใบนี้มีความหมายว่าแรงปรารถนาความต้องการหากราศีธนูต้องการตกลงกับคนรักในการตกลงกันนี้ คุณต้องการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้ให้มากที่สุดแต่ขอให้คุณคำนึงถึงความเป็นจริงด้วยนะคะว่าคนรักเขามีศักยภาพให้คุณได้แค่ไหนหากว่าการตกลงกันไม่มีเจตนากดดันบีบคั้นจิตใจกันไม่ให้ใครเสียเปรียบใครและมีความปรารถนาดีต่อกันจะทำให้การบาดหมางใจระหว่างคุณกับคนรักลดลงและมองกันไปในทางด้านบวกมากขึ้นไม่กินแหนงแคลงใจกันเคลียร์ใจกันจบสิ้นทุกอย่างถ้าหากว่าราศีธนูคนใดต้องการร้างลาเลิกราเมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้จะหมายความว่าจากกันด้วยดีค่ะต่อให้เลิกกันแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ส่วนราศีธนูที่ยังไม่ร้างลาเลิกราไพ่ใบนี้จะหมายความว่าควรคำนึงถึงการให้เกียรติกันและแคร์ความรู้สึกของกันและกันคุณจะอยู่ด้วยกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะเอาละราศีธนูถ้าคุณยังไม่เลิกความสัมพันธ์ของคุณยังไม่จบเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีธนูในเดือนหน้านะคะ